สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคลพี่น้องครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องนะครับมารู้จักกับ ไม้ประดับ หรือพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งพี่น้องเป็นทั้งไม้ประดับเป็นทั้งพืชสมุนไพร นี่พี่น้อง พลูช้าง เนี่ย เราอยู่กับสังวาลพระอุมา แต่ว่า ช่องกะโป๋ Channel บ่ได้นำเสนอตัวนี้พี่น้องมื้อนี้ สิเป็นอย่างนั้นตามได้ครับพี่น้องครับนี่พี่น้อง พลูช้างด่างพะนะพี่น้อง ว่างหันเป็นพลูช้าง เครืองูเขียว นะครับแต่ว่าพันธุ์นี้เป็น พลูช้างด่างจากธรรมชาติพี่น้อง เป็น ไม้เถา นะครับ เนื้อนิ่มลำต้นอวบน้ำพี่น้อง อาศัยเกาะไม้อื่นขึ้นไป นะครับ สวยงามพี่น้อง ปลูกเป็นไม้ประดับพี่น้องปลูกเป็น ไม้นำโชค นะครับ เป็นไม้สำหรับประดับสถานที่ฟอกอากาศ นะครับ เสริมบารมีพี่น้อง ต้นไม้เต็มเลย นะครับ บ่าวกะโป๋ไปพออยู่ในเพจ ใน Google เพิ่นนะครับเพิ่นโฆษณาขายตัวละ 1,250 ด้วยพี่น้อง กอเดียวนี่แหละ ใส่กระถางไว้ กระถางก็สิประมาณ50 บาท <laughs> โอ้แพงครับ แต่ว่าบ้านป่าก็ปัวเต็มอยู่เพราะเป็นป่าเนาะพี่น้อง กะ บ่ได้ขายคือเพิ่นหรอกเนาะพี่น้องเนาะเพียงแต่นำเสนอว่า เราเป็น สรรพคุณด้านสรรพคุณทางยาก็คือกัน กับ เครือ งูเขียว คือกับเครือ พลูช้าง พันธุ์เขียวพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อยากให้พี่น้องพ้อกับ ของสวยๆงามๆ ก็เลยนำเสนอพลูช้างด่าง นะครับเป็นไม้ป่าพี่น้อง เกิดหลายต้นอยู่ พี่ อยู่ข้างล่างพี่น้อง นี่ก็แมน นี่ก็แมนด่างสวยเลยพี่น้อง ด่างลายสวยๆ ครับ รู้สึกว่าหน่วยของเราสิหล่นลงแถวนี้เกิดเต็มเลย นะครับ นี่ก็มีอยู่กระจายพันธุ์อยู่จังซี่พี่น้อง นี่ แถวนี้แม่นหมด สิถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ลาวกำลังสิพันขึ้น ลาวอยู่ปนกับพลูช้างธรรมดา ปนกัน อยู่นำกัน แบ่งพื้นที่กันดัง <laughs> พี่น้อง นะครับ เป็นพืชสำหรับปลูกไว้ประดับ เสริมบารมีพี่น้อง เรียกทรัพย์ ฟอกอากาศในสถานที่เฮือนซานบ้านช่อง ตึกอาคารต่างๆ นะครับ เป็นพืชที่ใช้พื้นที่บ่หลายนะครับ นี่ ครับผม นี่ก็อีกพี่น้อง ยุงหลายหลาย <laughs> สวยพี่น้อง ลายงาม พลูช้างด่าง ไม้ป่า อยู่ในป่า ส่วนมากเขาเจ้าสิเกิดอยู่นำป่าชื้น ป่าที่มีความชื้นหลายๆ พี่น้อง มีต้นไม้ใหญ่ มีความชื้นนี่ ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เถาใหญ่อีหลีของลาวอยู่ต้นไม้ต้นนั้นเนาะ พุ้นเถาบักใหญ่เลย ขึ้นเต็มต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ก็ขนาดยักษ์เลย แล้วก็สิออกลูกปลูกหลาน ขยายพันธุ์ในเขตนี้ ประมาณนี้พี่น้อง นะครับ มื้อนี้นำเสนอ ไม้ประดับไม้มงคลนะครับ ผู้ใดนำไปปลูก นำไปเพาะ นำไปประดับประดาอยู่เฮือนชานบ้านซอง ตามอาคารสถานที่ต่างๆ ให้โชคให้ลาภ อยู่เย็นเป็นสุข นำโชคนำลาภมาสู่เจ้าของพี่น้อง ประมาณนี้ พี่น้องชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel นะครับ กดกระดิ่งนำนะครับ ท่านจึงบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป มื้อนี้คลิปนี้นะครับ เอาภาพสวยๆ งามๆ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ อำลาพาจากด้วยภาพของพลูช้างด่างนะครับ บ่าวกะโป๋ ทีมงานกะโป๋ Channel นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ